เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มทรล้านนาตาก ได้จัดโครงการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน และแนวทางประกอบอาชีพก่อนออกสหกิจศึกษา ณ ห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ สาม อาคาร ห้า สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีคุณธนกิจวงยืน Business Solution Manager บริษัทคชสารเทคโนโลยีอินโนเวชั่น จำกัด เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่นักศึกษาจำนวนกว่า สี่สิบ คน
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มทรล้านนาเชียงราย ร่วมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านวิชาการด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี กับโรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยา จังหวัดเชียงราย เพื่อร่วมมือในการพัฒนาการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาศักยภาพเยาวชนให้สามารถรู้ทันในยุคนวัตกรรม อีกทั้งการพัฒนาและสนับสนุนการให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการบูรณาการองค์ความรู้การนำไปปรับใช้กับการพัฒนาโครงงานทางด้านวิทยาศาสตร์
เมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาวิชาธุรกิจอาหารและโภชนาการ มทรล้านนาตาก จัดโครงการเตรียมความพร้อมด้านศาสตร์และศิลป์ในการจัดตกแต่งอาหารสไตล์โมเดิร์น ก่อนออกสหกิจศึกษา โดยมีอาจารย์กรวิทย์ ศักดิ์เกแก้ว อาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปะการประกอบอาหาร คณะศิลปะการประกอบอาหาร วิทยาลัยดุสิตธานี เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ณ ศูนย์ฝึกอาหารและโภชนาการ มทรล้านนาตาก เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อานนท์ นำอินทร์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการวิจัยและบริการวิชาการ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปิยมาศ ตันเจริญรัตน์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร นำทีมผู้บริหารและคณาจารย์ให้การต้อนรับคณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเกษตรกรรมอันฮุย สาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสเดินทางเข้าร่วมประชุมหารือแนวทางความร่วมมือทางด้านวิชาการ และร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ณ ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มทรล้านนา ซึ่งการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งนี้ ครอบคลุมกิจกรรมหลากหลายที่จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพทางวิชาการ และการเรียนรู้ระหว่างสองมหาวิทยาลัย ทั้งการจัดโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากร โครงการวิจัยร่วม การฝึกอบรมนักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอก การร่วมพัฒนาหลักสูตร การจัดประชุมสัมมนาทางวิชาการ นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะร่วมกันสร้างวารสารและสิ่งพิมพ์ทางวิชาการในอนาคต เพื่อเป็นเวทีเผยแพร่ความรู้และผลงานวิจัยสู่สากล ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง แปด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร รวบรวมผลงานนักวิจัยมทรล้านนา ร่วมจัดแสดงนวัตกรรมเกษตรทันสมัย ในงานวันเกษตรแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อ สืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชาสู่เกษตรทันสมัย ความมั่นคงทางอาหารและความเป็นกลางทางคาร์บอนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ณ โซน สอง นวัตกรรมเกษตรสู่ความยั่งยืนและศาสตร์พระราชา ณ ไร่แม่เหียะ คณะเกษตรศาสตร์ จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาพืชศาสตร์ มทรล้านนาน่าน จัดกิจกรรมร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปลูกฝังการเรียนรู้วิถีเกษตรในการทำนาทุกขั้นตอน นอกจากนี้ยังเป็นการถ่ายทอดแนวทางการทำการเกษตรแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและการเกษตรทฤษฎีใหม่ วิธีการปลูกข้าวที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ณ แปลงนาสาขาพืชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มทรล้านนาน่าน
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณาจารย์นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้าร่วมการแข่งขัน RMUTL Generative เอ ไอ Mini Hackathon สองพันยี่สิบสี่ โครงการพัฒนานักวิจัยด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ณ มทรล้านนาน่าน โดยการแข่งขันครั้งนี้ นักศึกษาได้รับรางวัลพิเศษที่มีคะแนนรวมสูงสุด และรางวัลนำเสนอผลงานดีเด่นอันดับที่สาม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ผลิตภัณฑ์ และคาร์บอนเครดิต ณ ห้องประชุมนวัตกรรมอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา มทรล้านนาลำปาง การจัดโครงการดังกล่าว คณะตระหนักถึงการจัดการคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กร ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจาก ดอกเตอร์กัญญณัฐ สิริธัญญา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประจำคณะ ในการส่งเสริมองค์ความรู้กับบุคลากรนักศึกษา ในการตระหนักและให้ความสำคัญกับคาร์บอนฟุตปรินท์และคาร์บอนเครดิตในภาคเกษตร และการถ่ายทอดมุมมองภาคเอกชนต่อการรับมือผลกระทบของ Climate Change สถานการณ์และอนาคตของคาร์บอนเครดิตในห่วงโซ่ภาคเกษตร รวมถึงเกณฑ์วิธีการประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ของผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อองค์กรและสิ่งแวดล้อมระยะยาว
ขอแสดงความยินดีกับบุคลากรสายวิชาการที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการจำนวน สาม ท่าน ดังนี้ หนึ่ง อาจารย์ณัฐวุฒิสังทอง อาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์ มทรล้านนาเชียงใหม่ ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ สอง ดอกเตอร์กรุณาใจนนที อาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์ มทรล้านนาเชียงราย ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ในสาขาวิชาเคมี สาม ดอกเตอร์สุรพลใจวงศา อาจารย์สาขาพืชศาสตร์ มทรล้านนาลำปาง ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ในสาขาวิชาพืชศาสตร์